สวัสดีค่ะ มาทักทายทุกคนในแฟนเพจ BeautyGuru บ้างนะคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวขอแชร์ลงกรุ๊ปแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ในแฟนเพจ Beauty Guru บ้าง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะ มาไลฟ์ให้ดูนะคะ หลังจากเอาฟิลเลอร์ที่คางออกนะคะ แล้วก็มีทำอะไรอีก มีกอโหนกคิ้วด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งนะ แชร์ไปยังกลุ่ม วันนี้เปลี่ยนที่ไลน์นะคะ มาในแฟนเพจนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อไอซ์ค่ะ
ชื่อน้องไอนะคะ น้องไอเสียงเป็นไรลูก
เสียงเปลี่ยนค่ะพี่กี้
เสียงเปลี่ยนใช่ไหม อันนี้หลังจากทำกี่ชั่วโมงเอ่ย
อืม
น้องไอซ์
น่าจะยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยอ่ะพี่กี้
หรอ
<laughs> ยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
อันนี้น่าจะประมาณสามชั่วโมง ก็คือน้องน่าจะเพิ่งฟื้นจากยาสลบนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอฝั่งนี้ดีกว่าพอดีอีกฝั่งหนึ่งมันมืด หรือว่าเป็นเพราะ ไฟหัวเตียง เออ น่าจะใช่
ใช่ไหม
อ่ามาแล้วค่ะ แป๊บนึงนะคะขอโทษ
ไม่ขอโทษค่ะ
ฝั่งนี้ดีกว่า อ่า ฝั่งนี้สวยกว่า <laughs> เดี๋ยวขอแชร์แป๊บนึงนะ <coughs> อ่า ทุกคน อันดับแรก ทำไมถึงเลือกตัดสินใจมาทำที่โรงพยาบาล มิราดาคุณหมอกีชาคะ
ก็ก่อนหน้านี้นะคะมีเพื่อนมีเพื่อนที่มาแล้วทำเราประสบผลสำเร็จเยอะมากค่ะที่เป็นเพื่อนกัน
อื
ใช่เพื่อนก็แนะนำให้มาที่นี่ค่ะพี่กี้
ม อือหือ แล้วก็ เออในเรื่องของแบบคุณหมอเป็นไงบ้างคุณหมอแนะนำดีไหมคะในการผ่าตัด
คุณหมอใจดีมากค่ะ
ให้คำปรึกษาดีไหมคะ
ให้คำปรึกษาดีมาก
อื
ค่ะ
ม ละ ตอนแรกอะเรามีความกลัวมากเลยใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องการดมยาสลบใช่ไหมคะ
กลัวมากกลัวว่า ใช่
แล้วเป็นไงบ้าง เพราะว่าเราผ่านแต่ประสบการณ์การ เขาเรียกว่าอะไรอะผ่านแต่ประสบการณ์การ ใช้ยาเบลอร์ใช่ไหมคะ แล้วพอหลังจากที่ดมยาสลบเป็นไงบ้างมันน่ากลัวอย่างที่คิดไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้น่ากลัวเลยยายาที่นี่เหมือน smooth มากจริงๆพี่กี้ก็คือ
อ่าฮะ
เหมือนว่าเราจะค่อยๆง่วงค่อยๆง่วงแล้วก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเลยค่ะใช่
ค่อยๆง่วงแล้วก็ไม่รู้สึกตัวใช่ไหมคะ
ค่อยๆง่วงใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนว่าเรากำลังอยากจะนอนอ่ะค่ะใช่แบบนั้นเลย
อืม เพราะว่าอาการเราแบบว่าเป็นแพนิคนิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะก็เคยเป็นแผนเพราะกลัวยาสลบอืมแต่ที่นี่ยายาสลบตึ้มมากเดี๋ยวกลับมาอีกรอบ
มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะ
ไม่ไม่ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้ดูนิดนึงตอนนี้หน้าน้องยังบวมอยู่นะคะ ตอนนี้เอา เออโหนกคิ้วออกไปหมดแล้วนะคะ เปิดแผลที่ไรผมนะคะเอ้ยเปิดแผลที่ที่คาดผมนะคะ น้องยังต้องพันหน้าอีกประมาณสามวันนะคะ แล้วก็สามารถสระผมได้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่ม บวมช้ำเขียวแล้วนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาสารที่คางออกด้วยนะคะ อันนี้ฉีดมากี่รอบเอ่ย
สามรอบ
สามรอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าฮะ อันนี้เลือกแผลในปากใช่ไหมคะ
ค่ะแผลค่ะ
ส่วนอันนี้จะเป็นที่คาดผมนะคะ มันเจ็บอย่างที่คิดไหมคะ เจ็บอย่างที่คิดไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะตอนนี้ก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บเลยชิลมากพี่กี้
บอกเลยว่าเมื่อคืนเป็นไงบ้างนอนไม่หลับด้วยใช่ไหมคะ
นอนไม่หลับเพราะกลัวเจ็บตอนนี้คือชิลมากงงงงตัวเองมาก
อื
ไม่ไม่เจ็บเลยค่ะ
ม ไม่รู้สึกนะคะ แต่รู้สึกนิดนึงไหมอะ แบบว่าชาชา
ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกอะไรเลยนะพี่กี้ปกติมากตอนเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่พี่กี้ก็เห็นหนูคอหาเพื่อนเยอะแยะมากมาย
เออ
เมามอย
อาจจะเป็นแบบว่ายาแก้ปวดที่เขาฉีดให้ด้วยแล้วอาจจะไม่ปวดเนาะ
อืม ใช่ใช่ไม่ปวดเลยค่ะ
โอเค น้องก็นอนพักหนึ่งคืนนะคะ มีอะไรก็สามารถกดเรียกพยาบาลได้นะคะ พยาบาลก็มาหา ตลอดนะคะ อ่ะลอง เดี๋ยวลองเทสก่อน อ่ะเราลอง
ลองเช็คก่อนว่าหมอว่าหมอจะมาไหม
เทสนะคะ ใช่ว่าพยาบาลจะมาไหม
จะมาภายในเวลากี่นาที
เออ เดี๋ยวลองดู อ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ
มาแล้วค่ะสามสิบวินาที
อ่ามาแล้วนะคะพยาบาลมาแล้ว
สามสิบวินาทีเท่านั้น
น้องเนยอันนี้ได้ได้ฉีดยาแก้ปวดให้น้องไหมน้องบอกว่าไม่ปวดเลย
ยังไม่ได้ฉีดปวดไหม
ไม่ปวดเลย
เรายังไม่ได้ฉีด
ยังไม่ฉีดเลยเหรอ
อืมแต่ถ้าเกิดแบบ
ชิลมาก
แต่ถ้าปวดบอกได้นะเดี๋ยวเนยมาฉีดให้
ว่า แต่ถ้าเกิดปวดก็บอกได้นะคะ
อืม
ฟื้นแล้วหรอฟื้นแล้วค่ะ
แต่ว่าหมอก็ฉีดยาแบบบล็อกไว้ให้หมดแล้วแหละ
เออใช่ใช่ไม่เจ็บเลย
หมอฉีดยาบล็อกให้หมดแล้วเนาะ
มันก็เลยยังไม่เจ็บใช่
โอเค
ไม่เจ็บ
ที่เห็นกี้ตาบวมอย่างนี้กี้เพิ่งแก้ตาหนึ่งข้างได้สิบสองวันนะคะ เพราะว่า เออชั้นเก่าตอนที่กี้ฉีดไขมันแล้วชั้นตามันหลุดนะคะ ก็เลยไปทำใหม่ รอบหนึ่งนะคะ
ยังไม่ปวดเนาะ
อ่ะ
โอเค
ทีนี้หนูมีอะไรหนูก็เรียกพยาบาลได้เลยนะคะ
ได้ค่ะพี่เค
เออ ผลออกมาก็ดีนะคางก็โอเค อันนี้เลือกแผลในปากนะคะ ก็ต้องรัดหน้าเอาไว้ก่อนนะ ไม่ได้ปวดอย่างที่คิดเนาะ
ไม่ไม่ไม่ได้ปวดเลยค่ะ
ดูแล้วบอกว่าโอเคไหมหลังจากที่ทำ
ใช่จะกลับมาทำอีกจริงๆนะ
ทำอะไรคะ
ดูก่อนว่ามันมีอยู่ห้องอะไรอีก
อืม ก็อันนี้ก็ทำไปสองอย่างนะคะ
ในอนาคต
มีเออกอโหนกคิ้วกับเอาฟิลเลอร์ที่คางออกนะคะ
แล้วก็ตกแต่งกรุบๆเนาะ
ใช่
แต่ง
โอเค นี่ค่ะ ก็ให้ดูไปแล้วนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จนะคะ วันนี้อีกเคสหนึ่งกำลังทำอยู่นะคะ มีอีกเคสหนึ่งทำทั้งหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็น กราม วีไลน์นะคะ มีทำกราม มีเลื่อนหน้าผาก แล้วก็มีทำอะไรอีกอะ ทำอะไรอีกนะเนยจำไม่ได้
อื
<laughs> มีเลื่อนหน้าผาก
ม
มีกราม มีโหนกแก้มนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกอะ
ดีดี
กอโหนกคิ้วด้วยนะคะ โอเค มาดูกัน อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์พยาบาลนะคะ ของโรงพยาบาลเวลามีอะไรก็กดเรียกได้ พยาบาลก็จะเดินเข้ามาหานะคะ อ่า น้องอยู่ห้องนี้นะคะ อ่ะ ห้องก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ แบบว่ามีเพื่อนมาเฝ้าได้ด้วยนะคะ เห็นไหม เพื่อนก็สามารถมาเฝ้าได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีทีวี มีแอร์ มีทุกอย่างนะคะ คือ เพิ่งเห็นเคสเนี่ยที่ทำแล้วแบบ ไม่เจ็บ นางบอกว่าไม่เจ็บอะ งงมาก
ดีดไหม
พยาบาลบอกว่ายังไม่ได้ฉีดยาแก้ปวดด้วยนะ
ดีดมาก ดีดมาก
แต่มีฉีดยาแก้ปวดมาจากห้องพัก เออ ห้องผ่าตัดนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ปวดก็สามารถบอกพยาบาลได้ พยาบาลก็จะมาฉีดให้ทุก ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ ปกติอะเอาจริงๆมีแต่คนเขาจะขอแบบ <laughs> เติมยานะ อันนี้คือแบบว่าชิลมาก นั่งคุยโทรศัพท์กับเพื่อนตลอดเวลา ไม่นอนเลย สวัสดีพี่เกดด้วยนะคะ อืม นี่นะคะ ให้ดูห้องพักอีกทีนึง พยาบาลก็ดูแลดีนะคะ นอน สำหรับเคส กอหนกคิ้วนะคะ นอนหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ ถ้าทำทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ดูว่ามันจะต้องนอนกี่คืนนะคะ อันนี้ก็ เตียงที่เข็นคนไข้เข้าไปห้องผ่าตัดนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศของห้องพักฟื้นต่างๆนานานะคะ ก็จะมีห้องพักฟื้นใหญ่ ห้องพักฟื้นเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อีกห้องหนึ่งกี้ก็เตรียมของให้คนไข้แล้วนะคะ โอเค สำหรับคนที่สนใจนะคะ อย่าลืมแอดไลน์กี้มาที่ ไลน์ แอด เอ็น พี เอฟ หกศูนย์ศูนย์ห้า เอฟ นะคะ หรือว่าโทรมาก็ได้ที่ ศูนย์หกสาม เก้าสี่หนึ่ง สี่หนึ่งหกหก นะคะ สวัสดีค่ะ